เป็นแซ่บแท้มาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้อง กินกัน จะคำแซ่บบ่ซิมซิม มา อืมแซ่บ กากหมู
พอแล้วเว้ย มาเด้อพี่น้อง หาแนวกินเที่ยงครับผมมื้อนี้สิเฮ็ดอันหยังเกาะเอิ้นหยังเกาะ
ตำซั่วแตง
ตำซั่วบักแตงครับผมเนาะมื้อนี้เนาะ น้องพี่น้องครับผมอีกหนึ่งคอนเทนต์ครับผมเนาะจากช่องเกษตรบ้านนาสองครับผมเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งแนวใหม่ก่อนครับผม พามาเบิ่งซั่วบักแตงครับผมซั่วบักแตง
พามากิน
เบิ่งน้ำกินน้ำพร้อมล่ะ <laughs> นี่กำลังซอยครับผมซอยหยังเอิ้นหมูยอบ่
อืม
ครับผมหมูยอเนาะมีหยังเกาะมี ข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นครับผมแล้วก็ น้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาแดกแล้วก็มีบักแตงแล้วก็มะเขือเทศเนาะ แล้วก็มี กากหมูพร้อมครับผมกากหมูเนาะ กากหมูครับผม กำลัง เตรียมเครื่องปรุงครับผมเนาะส่วนประกอบเนาะ มื้อนี้เกษตรบ้านนาสองครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินซั่วบักแตงครับผมมื้อนี้ หลังกลับมาจากเลี้ยงงัวครับผมเนาะหาอาหารเที่ยงกินกับพ่อพี่น้องครับผม ซั่วบักแตง
เอาพอ
นี่ครับผมมีหยังแหน่มีข้าวปุ้นเนาะมีน้ำปลาร้าครับผมมะเขือเทศเนาะ แล้วก็หมูยอเนาะแล้วก็ กากหมูครับผม มื้อนี้ช่องเกษตรบ้านนานี่ครับผมเปลี่ยนบรรยากาศครับผมเนาะมื้อนี้พามากินซั่วบักแตงครับผม โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อครับผม น้ำมันติดวะ รถไฟ
หลวงขี่รถอยู่ท่า
บ่ เราก็ทำการครับผมทำการลวกหมูยอก่อนครับผมเนาะเพราะว่าหมูยอมันดิบครับผมเนาะเราก็ลวกให้มันสุกหน่อยครับผมเนาะก่อนเราจะเอาไป ซั่วกับบักแตงครับผม ลวกพอประมาณครับผม ประมาณ 3-5 นาทีเนาะ
เนี่ยน้ำปลาแดก ใส่มากอร่อยมาก
น้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกเนาะ สูตรแตงแล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล
เป็นน้ำปลาเนาะ
พอเอาชูรสมา
ผสมเครื่องปรุงก่อนเนาะ ผสมเครื่องปรุงก่อน
นี่ผงนัว
ผงนัว ใส่พอประมาณแล้วแต่ชอบเนาะ
เออ
กะเอาเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ตามด้วยมะนาว เห็นว่าน้ำลายแตกว่ะ ใส่จากสองเปียงบ่
อืม
แต่มักเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวหลายก็ใส่หลายเนาะ แล้วก็ มะเขือเทศบ่
หมูยอด้วย
แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันบ่ทีนี้
อืม
ชิมเบิ่งแซ่บบ่
แบบมัน
มื้อนี้ช่องเกษตรบ้านนาสองกับผมพามาเบิ่งแนวใหม่เนาะแนวกินแนวแซ่บครับผม ตามด้วยบักแตงนี่บักแตงสับไว้แล้วเนาะ
ชิมก่อน อืม
นัวบ่
แซ่บ เอา ข้าวปุ้นก่อน ตามด้วยขนมจีน โอ้ข้าวปุ้นเส้นหน่อยดีแท้
นึ่งแซ่บแต่โอ้ย นะครับผมเนาะหลังจากกลับมาจากเข็นงัวครับผมก็มาหาในอยู่ในกินครับผมยามเที่ยงครับผม ลงมาจากสวนยางก็มาปล่อยงัวแล้วก็ตอนเที่ยงมาก็เฮ็ดแนวกินแนวยาครับผม บรรยากาศในบ้านเฮาครับผมเนาะ ของกินของแซ่บครับผม ซั่วครับผมซั่วข้าวปุ้นครับผม มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับผม
อื้อฮือตาแซ่บแฮะ มาซิมก่อน
แซ่บบ่
ครับ ขาดน้ำปลาหน่อยหนึ่ง งั้นมาแกะอันนี้ก่อน
บรรยากาศครับผมยามเที่ยงแล้วเนาะ สิบ่ายแล้วมั้งนี่ หิวข้าวกับผมได้เฮ็ดแนวกินครับผม มาจากเขียนงัวเนาะเลยหาแนวกินครับผม บรรยากาศเที่ยงๆบ้านเฮาครับผมบรรยากาศบ้านๆเราแบบบ้านนา โอ้เป็นแซ่บเลย
ทำการเทเลย
เป็นแซ่บเลยมาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้อง กินกัน จะคำแซ่บบ่ซิมซิม มา แซ่บ กากหมู
พอแล้วเว้ย